วัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มีรถเครน สิบหก ตันเข้าใหม่มานำเสนอครับ เป็นเครนเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะฮะ อ่าเป็นรุ่น จี อาร์ หนึ่งหกศูนย์ เอ็น สอง นะครับ อ่ะมาดูเนื้อตัวกันก่อนนะครับ ปี สองพันสิบสาม ครับลูกค้า นี่สวยๆเลยครับ เครนเสือหมอบครับ เราจะเลนเครนนะครับสี่ล้อได้สองล้อได้ เลี้ยวมุมแคบได้หมด ตัวนี้เก่าญี่ปุ่นสภาพสวยมาก อ่ะสเปคดีเลยครับ ขาตรงนะ ลูกค้าดูด้านนะด้านในครับ นี่สภาพสวยๆเลย นะ เคโวร้อยหกสิบ จี สาม นะครับ นี่สภาพดีครับ ราคาแบบนี้ ราคาล้านกว่าบาทเท่านั้นนะครับ แบบนี้มีจิ๊บด้วยตัวบูมนะครับ ยาว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะ สภาพสวยๆเลย นะตัวดีนะ สลิงครบ safety ร้อยนะครับ นะใช้งานแบบเต็มๆงาน safety เข้าโรงงานได้เลย อ่า ประตูนะครับ เปิดนิ่มๆกันเลยนะฮะ นี่ลูกค้าสนใจลองมาดูได้ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ภายในครับเบาะผ้าเดิมๆเลย มีแอร์ด้วย นะรุ่นนี้มีแอร์แน่นอน เกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบไฟฟ้าครบๆเลย ภายในสวยครับ อ่าลูกค้าสนใจติดต่อต้อมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ รถพร้อมใช้ อ่า สดหรือผ่อนได้หมดนะครับ สภาพแบบนี้ใช้กันได้ยาวๆเลยนะ นี่ด้านในด้านในสวยเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ รถเครน สิบหก ตันนะครับ จี อาร์ หนึ่งหกศูนย์ เอ็น สอง ปี สองพันสิบสาม สวยเดิมๆ เก่าญี่ปุ่น นะ ยางเยิงนี้เต็มๆเลย สภาพดี อ่ะนี่ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย